แค่ทางเข้าแล้วก็แบบข้างในมันจะแบบ
เฮ้ยสวย
แต่มันก็ยังสวยอยู่นะ
มันเข้าไปก็คือมันเป็นแบบว่าแอ่งน้ำเลยใช่ไหม
อันนี้ยังไม่ใช่เกาะห้องใช่ไหมอันนี้มันเกาะอะไรอ่ะมิวนี่มันเกาะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ วาย เกาะห้อง
เกาะห้องแล้วเหรอ
ที่ออกมาทุกวันเลยบ้างคะเนี่ย
ช่วงนี้หน้าโลแล้วเหรอ ช่วงนี้หน้าโลแล้วเหรอแก
ต้องหน้าโลแล้วอ่ะ
เริ่มแล้วแหละพฤษภาเริ่มจะโลแล้ว เอาบอกหัวกูบังหมดทั้งเข้า
ว้า
เร็วเร็วเร็วเซลฟี่เลย
ว
ถ่ายกันใหญ่
แกด้วย หัวเรือเป็นแท่งเลยอะ
นี่เข้าห้องแล้ว
ว้าว
เข้าห้องแล้ว อุ้ยสวยอยู่อีปูน มืดแล้ว เกิดมาสวยถ่ายลงมุมไหนก็สวย โอ้ย แต่ เฮ้ยน้ำใสอยู่
เลยเลย ไป
อ๋อเขาแค่พามาเวียนใช่ไหมมันลงไม่ได้ใช่ไหมตรงนี้ เฮ้ยนั่นเหมือนตีนคนเลยอ่ะแก
ไหนอะ
ฮะ
ใช่
เหมือนขาคนเลยอ่ะ
โอ้ยน่ากลัว
ไอ้นี่มันจะแบบน้ำไม่ค่อย
เออน้ำไม่โอเคตรงเนี้ย
ไม่น้ำไม่ใสมาก
ยอดไม่สวยไม่เสียวมึง
พี่ยอดถ่ายด้วยนี่
ยอดถ่ายวิดีโอเหรอ
ถ่ายวิดีโอเหรอไม่เห็นติดคนเลย
เอาปุ้ย
น้องพ่อมาพายเรือคายักได้ไหมคะ
มิว มิว
ได้ไม่เขาไม่ตื่นเต้นอะไรเลย
แกหันมาดิอีนัง
เออ
ไม่ได้ลึกเลยอ่ะ
ทำไมดูเรามีแต่เราที่สนุก <laughs> น้องเขาไม่ได้สนุกด้วยเลย นี่แหละเหมาะแล้วที่เรามากันเองที่เราไม่ได้มากับสปีดโบ๊ท
ถ่ายโดยพ่อตอนนู้นเรามุดมาจากแบบมุดมาจาก ไอเรือ
โอ้ยยอดฝรั่ง
สปีดโบ๊ทใช่ไหมแบบเงยได้แบบ
สวยนั่นไงมีคนลงเล่นน้ำอยู่
ไม่แต่
ไม่มีชายหาดนะมีอะไรนะ
แบบอะไรเขาเรียก
แร่
แซนเหรอ
ฮะ
แซนเหรออะไรแซนแซน
ไรทะเล
แตนทะเล
แดนทะเล
ที่มันกัดเจ็บๆ อันนี้คือเกาะห้องเหรอ
เหมือนปากโกงกลางเลย
แต่ตรงนั้นน้ำโอเคนะ
เดี๋ยวไม่ได้ออกมา อันนี้คือห้องแล้วเหรอนี่ เสร็จแล้วกลับได้เลย
ไม่กลับ
ถึงแล้ว ถึงห้องแล้วกลับได้แล้ว
ว่าหลังกัน มันต้องแบบถ่ายแบบว่าถ่ายไปได้ไหม